New Year.
คุณผู้ชมคะช่วงปลายปีเนี่ยเราจะมีภาพยนตร์ไทยหลาย ๆ เรื่องเลยที่น่าสนใจนะคะ คุณนายโฮก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องสำหรับใครที่อยากจะดูหนังตลกตลกหนังรักออกแนวแบบครอบครัวนิดนึงนะคะ วันนี้เรามี สอง นักแสดงหลักนะคะ จากคุณนายโฮมาเยี่ยมเราน้องดาต้าแล้วก็น้องอเล็กซ์สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ขอต้อนรับเข้าสู่บันเทิงห้าหน้าหนึ่งด้วยนะครับผมเนี่ยคุณโอ้โหเขากรี๊ดคุณมากเลยนะ
ใช่ตามตั้งแต่โฆษณาแล้วอืม
กรี๊ดกรี๊ดกรี๊ดเมื่อกี้ แล้วทำไมต้องสัมผัสน้องเขาเดี๋ยวน้องเขาจะไม่กล้าสัมภาษณ์มาคุยเรื่องคุณนายโฮ
เออ
เออเรื่องราวเป็นยังไงครับ เรื่องราวเป็นยังไงเอาเอาแบบสั้นๆนิดนึง
ฮะก็เป็นเรื่องเกี่ยวกับคุณนายโฮก็คือพี่ชมพู่นะฮะก็จะเป็นคนที่ปัญหามีปัญหารุมเร้ามาตั้งแต่เด็ก
อือฮึ
มีปมในชีวิตมาตั้งแต่เด็กนะฮะก็เลยจะเป็นคนขี้แย
ฮะ อ่า
ชอบร้องไห้ประจำอะไรเงี้ยฮะ
อืมแล้วอเล็กเล่นเป็น
อ๋อ
เป็นด็อกครับเป็นเพื่อนสนิทกันตั้งแต่เด็ก
เป็นด็อก
ครับ
เป็น
ชื่อด็อก
อ๋อ
ชื่อ
ชื่อด็
ชื่อด็อกแม่
ด็อก
อกชื่อด็อก
แล้วก็เอ๊ะเดี๋ยวนี้ก็เดี๋ยวนี้ก็เป็นด็อกพูดได้
ไม่ใช่ชื่อด็อกแล้วน้อง
ครับ
อ่าฮะ
ดาต้าล่ะคะ
เล่นเป็นน้ำตาลค่ะ
น้ำตาลหวานไหมคะ
รับบทเป็นน้ำตาลเป็นเอ่อในเรื่องก็ดูหวานค่ะ
เอาเท้าให้พี่เขาชิมหน่อยสิคะหวานไหมคะ
ในเรื่องคือจะลุกหวานๆค่ะแต่ว่านิสัยจริงๆนี่ต้องไปดูกันเอง
อือฮึ อ๋อเออเออเออืเออเออก็น่าสนใจ
อ ม นอกจากเราสองนักแสดงยังมีนักแสดงคนอื่นๆมีใครบ้างคะ
มีพี่เรแมคโดนัลล์ฮะ
ค่ะ
พี่ชมพู่นาคอมพี่โกะ
พี่โก้
โอ้
แล้วก
อืม
ยตลกอะไรนะ
็ แล้วก็มีพี่เมลันอีกคน
นี่แสดงว่าจริงๆแล้วนักแสดงตลกก็เยอะเหมือนกันนะแสดงว่าขำก็ค่อนข้างเยอะเหมือนกันใช่ไหม
เยอะครับเยอะ คอนก็มันคือมันเป็นหนังตลกครับ
จริงๆเน้นเน้นเป็นตลกเลยค่ะ
หนังตลกเลยเป็น comedy เลยใช่ไหมฮะ
เป็น comedy เลยแต่ว่ามันจะมีสอดแทรกเรื่องของแบบเอ่อครอบครัวเรื่องความรักอย่างเช่นตัวนางเอกเนี่ยค่ะคุณนายโฮเนี่ยเขาก็จะเหมือนพอมีปัญหาปุ๊บเขาก็จะต้องการแบบที่ระบาย
อืม
อืม
แล้วก็พอที่ระบายก็มาอ่ะระบายกับใครก็ระบายกับคนนี้
ด็อก
อืม
ผมเป็นส้วมอะฮะ
อืม เป็นส้วมใช่ไหมครับให้เขาพอมาอ้วกใส่ไว้เขามาระบายเป็นเพื่อนสนิทว่างั้นเถอะ
ระบาย
ใช่ใช่
ใช่ไหมฮะ
ทำไมถึงเป็นคุณนายโฮคุณนายโฮเป็นชื่อหรือเขาเป็น
เออโฮมันแบบ
เขาเขาชื่อโฮค่ะ
คุณนายคือผู้หญิง
เขาชื่อโฮครับ
นางเอกชื่อโฮ
เป็น
อือหือ
แล้ว
คนเวียดนามเหรอ
เอ่อพ่อ
คือพ่อเขาเนี่ยพ่อเขาเป็นทหารเก่าฮะแล้วทีนี้พ่อเคยไปรบที่โฮจิมินห์อันนี้พี่ยอดบอกมาพี่
อ่าฮะ นี่ไง แสดง
ก็เลย
ยอดบอกมา
ผมคิดถูกจริง
ตั้งว่าโฮชิป
อ๋อแล้วเขาคุณนายแหละหมายถึงเป็นคุณนาย
แต่แต่จริงๆอ่ะเขาเขาขี้แยงไงมันก็เลย support กับคำว่าโฮ
อืม
โฮก็
พอดี
อ๋อเอะอะร้องไห้เอะอะ
แล้วเหมือนแบบอะไรเงี้ย
คุณนายโฮก็เหมือนแบบเออแม่นางแม่นางโฮอะไรประมาณอย่าง
ร้องไห้
อืมไม่นางขี้แย
เงี้ยค่ะ
อืม
อะไรประมาณนี้อะเนาะ
นี่เป็นภาพยนตร์เรื่องแรกของทั้งสองคนไหมคะ
อืม
ใช่ครับ
ครับ
เป็นยังไงบ้างพอไปเล่นแล้วมีหลุดขำไหมเจอกับพวก
เออ
หลุด
พี่เขา
เจอแบบ
ประจำฮะหลุดประจำตอนซ้อมแต่คือแต่คือเพราะเพราะว่าทั้งนาคอมกับพี่โกเขาตลกมากไงเขาตลกตลอดเวลาแล้วก็เวลาเวลาจะเข้าฉากเนี่ยพี่ยอดก็ต้องเรียกมาซ้อมก่อน
ฮะ อืมอืม
อือหือ
เรียกมาซ้อมให้
อืม
ซ้อมงี้เรียก
ขำขำ
ซ้อมเพื่อให้
เอ้
กันตายไป
ขำขำให้หมด
ยเอ้ยเอ้ยอย่างเงี้ยเหรอ
ไม่ใช่ไม่ใช่
ซ้อมให้มันเออ
อ่ะ brief brief แล้วกัน
เออ brief เขาเรียกว่า
อืม
brief แล้วกัน
ให้ขำกันตายไปข้างก่อนเลย
เออ
ให้
อืม
ใช่พอเข้าฉากจริงจะได้
ขำจนให้ขำจนไม่ตลกก่อน
เออ
แล้วเล่นกับคุณชมพู่เป็นไงบ้างฮะคุณ
ตอนแรกตอนแรก ทำอะไรไม่ถูกฮะ
เขินไหมเขินไหม
เออ
เขินเกรง
น้าซุปตาขนาดนั้นนะ
ใช่คิดว่าเขาเป็นซุปตาไง
อืมแล้วทำงานร่วมกับคุณผู้ยากไหมครับหรือว่า
อืม ไม่ยากฮะพี่พูดจริงๆน่ารักมากแล้วก็ friendly เป็นกันเองสุดๆ
อือฮึ
อืม
ใช่ตอนกลางวันก็เรียกหาแต่น้ำพริกปลาร้าหาอะไรเงี้ย
เอาด้วยเมาส์เขาเมาส์เขา
เฮ้ยทำไมต้องกินเนี่ย
เดี๋ยวเดี๋ยวเขาเขาเขาเมาส์เราบ้างนะเดี๋ยวเขาเมาส์เราบ้างนะตอนนี้มันมีเสียงสัมภาษณ์กับคุณชมพู่มาด้วย
มีด้วยฮะ
เอาเหรอ
พูดถึงนักแสดงด้วยอ่าเอาแล้วเอาแล้ว
เอาเอาแล้ว
อ่ามามามาฟังเสียงคุณชมพู่หน่อย
มา เออว่าเป็นยังไงบ้างครับ
ชอบนะชอบทรงผมชมพู่
เออดูเป็นแบบ
ชมพู่ใส่แล้วโอเคนะคะทรงนี้แต่เห็นโกติหลังๆใส่บ่อยมากขัดใจ
แนว
เพราะเออ
เหลือเกิน อยากอยากกระชากหัวโกติออกมาเอออันนี้เป็นเป็นฉากในเรื่อง
อ้าวโดนต่อยตาเหรอ
อืม
อ่ะมาฟังเสียงชมพู่หน่อย
ธรรมชาติค่ะแล้วก็เป็นเด็กน่ารัก จริง ๆ ก็ไม่ค่อยได้สอนอะไรเขามากหรอกเพราะว่าจริงๆทั้งพี่ยอดแล้วก็เอ่อเพื่อนๆนักแสดงคนอื่นๆอะไรเงี้ยก็ค่อนข้างจะแบบให้แบบให้เทคนิคให้อะไรเงี้ยแกเยอะอะไรเงี้ยก็เลยแบบไม่เรื่องเรื่องการเรื่องงานแสดงไม่ค่อยไม่ค่อยยุ่งกับเขาเท่าไหร่เพราะเดี๋ยวเดี๋ยวเขาจะงงอะไรอย่างเงี้ยพูดเยอะเดี๋ยวเขางง ช่วงแรกๆเขาก็จะแบบว่าพูดน้อยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็แบบมีมุมอะไรของเขาเงี้ยชวนมากินข้าวก็แบบว่าไม่ค่อยมาเคลียร์ๆแล้วก็ลุกไปอะไรเงี้ยไม่รู้จะเกรงอะไรกันนักกันหนาแต่ว่าพอตอนหลังแบบพอผ่านช่วงเลี้ยงปิดกล้องเรื่องอะไรเงี้ยไปแล้วช่วงเดินสายอะไรเงี้ยก็สนิทกันมากขึ้น จ้าก็ฝากน้องเล็กด้วยก็แล้วกันนะคะ ใครที่มาดูคุณนายโฮแล้วชอบน้องยังไงก็ฝากเอ่อพี่ๆผู้ใหญ่ทุกๆคนด้วยอยากให้น้องมีงานเยอะๆนิสัยดีค่ะ
ไอดีมีเวลาให้ใช่ไหมครับ
ครับผม
เออ
แน่นอนและอะไรเขาบอกว่าชวนกินข้าวแล้วคุณเก่งๆเขี่ยๆแล้วก็ไปคืออะไร
คือเขี่ยเขี่ยคือมันคือผมไม่กล้าไปร่วมโต๊ะเขาไงตอนแรก
อ่าฮะ
อืม
ๆคือแบบเขินเขาอะไรเงี้ยเขาเป็นอ่าเขาเป็นสุไม่คิดไม่คิด
อันนั่นแหละ คิดอะไรวะเนี่ยถามจริงอ่ะ เออนั่นแหละ
เขาเก่งไงทำงานกับซุป
ไม่คิด
อืมใช่
ตา
เลยไม่คิด
ใช่
แต่ถ้าเขาโสดคิดมั้ยเนี่ย
นะ กับมึงว่าเหรอ
ก็ไปที่เขา เธอฉันตามเธอแต่ก่อนเธออ้วนมากอ่ะ
ครับ ใช่ครับเมื่อก่อนอ้วน
ทำไมทำไมแต่ก่อนอ้วนสูงสุดเท่าไหร่อ่ะ
ทำไมอ่ะ
เก้าสิบห้าฮะ
ทำไมถึงลงได้จริงๆเขาเจ้าเนื้อมากอ่ะ
เฮ้ยเกือบร้อย ตอนนี้คุณเท่าไหร่
เจ็ดสิบห้าเจ็ดสิบหก
ทำไมลงได้อ่ะ
ยี่สิบกว่าโล
แล้วก็ตอนตอนปีหนึ่งฮะตอนปีหนึ่งเอ่อเพื่อนชวนไปคัดเป็นลีดจุฬา
อือหือ อ่าฮะ
ไม่ได้เป็น
เออแล้วก็
อ๋อ
อืมแล้วเขาก็เขาซ้อมเขาซ้อมหนักไงฮะ
เลยต้องลด
อืม
อืมก็ลดลดลดมาเรื่อยๆแล้วก็
ก็เลยลงตอนตอนนั้นเหรอ เขารับคุณได้ยังไงตั้งแต่คุณเก้าสิบห้าละ
ไปฐานให้ไปเป็นฐานก่อน
ไม่รู้ สงสัยจะเห็นอะไรบางอย่างในตัวผมหรือเปล่า
เออ
เออมีรูปไหมผมอยากเห็นตอนคุณอาเล็ก
อะไร
คุณต้องเข้าไปดูเองว่าไปดูเขาเขามีรูปเก่าๆเขาที่แบบเจ้าเนื้อมาก
ช่วงช่วงแบบ เอ้ยเขามีเขามีเขามีรูป
เนี่ย
มีไหมเออเออมีรูปมีรูป
มาด้วยตัดมาด้วย
นี่ไงเธอ
เป็นก็เป็นตีอ้วนเนาะ
นะ
ก็เป็นตีอ้วน
แต่เขาลงมาได้แบบขนาดเนี้ย
อ้วนมาก
เออ
แล้วหล่อเลยที่จะกลับไปอ้วนอีกนะรู้ว่าอย่างเงี้ยกำลังดีนะ
ครับ ครับ
โทษที
ฮะ
สำเนียงอ่ะเหมือนเป็นเมียเขาอยู่อ่ะ เหมือนแบบคุยกันสามีภรรยาคุยกันอย่าอ้วนอีกนะ
แนะนำน้องเขาอะไรอย่างงี้ไงอ่ะให้ดาต้าฝากผลงานภาพยนตร์เรื่องนี้หน่อยค่ะ
เกลียด
ค่ะก็เอ่ออยากฝากคุณนายโฮด้วยเพราะว่ามันเป็นอะไรที่ตลก
อืม
น่ารัก
ฮะ
แล้วก็มีสาระ สอดแทรกทั้งทั้งที่มันดูเหมือนจะไม่มี
ครับ
ค่ะ แต่ว่าคือจริงๆแล้วถ้าไปเนี่ยเราจะได้เข้าใจผู้หญิงมากขึ้นว่าเออทำไมผู้หญิงถึงชอบร้องไห้
อืม
เออแบบคนทุกคนที่รู้สึกว่าตัวเองมี moment ที่ไม่สำคัญเนี่ยถ้าไปดูเรื่องเนี้ยก็จะได้อาจจะได้เข้าใจตัวเองมากขึ้น
อือหือ
แล้ว
เจ็บ
ผู้ชายก็อาจจะเข้าใจผู้หญิงมากขึ้นด้วย
อ๋อเข้าแล้วใช่ไหมคะ
เออ นะ โอ้น่าดูนะ
เข้าแล้วเข้าวันนี้วันแรก
เข้า วันนี้ค่ะ
วันนี้วันแรกด้วยนะครับ และรายการแรก
ค่ะ
เปิดตัวเลยใช่
ของวันนี้เลยป่ะ
ใช่ครับ
แล้วค่ะ
คงไม่มีรายการก่อนนี้หรอกเพราะนี่เช้ามาก
ก็คงไปตีห้าแล้วตอนนั้นเอาล่ะ
เอาคงไปตีห้าแล้วแหละ
วันนี้นะคะเรามีบัตรมาแจกด้วย
จริงจริงจริงตีสามเพิ่งมาเพิ่งมา
เอาจริง
ห้ารางวัลรางวัลละสองใบติดตามได้ในแฟนเพจของเรานะคะ
ปีใหม่นี้ยังไม่รู้ว่าจะไปไหนต้องไปดูคุณนายโฮหรือว่าเจียดเวลาสักสามชั่วโมง
ใช่ครับ
ไปซื้อตั๋วแล้วก็เข้าไปดูหนัง
ค่ะ
มีความสุขแน่ครับ
ได้
ปีใหม่นี้นะฮะ
ได้รอยยิ้มกลับไปแน่นอนค่ะ
เอ้
อืม
โอเควันนี้
ยวันนี้ขอขอบคุณด้วยนะครับ
ขอบคุณมากๆนะคะ ทั้งสองท่านเลย อเล็กซ์ และก็ดาต้าขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับสวัสดีครับ
ขอบคุณค่ะ
ตื่นเช้ามาช่วงหน้านะคะ
สวัสดีครับ
รอยไทยไอเดียกับเมนูพะแนงไข่ซ่อนเครื่องฝีมือเชฟโป้งค่ะ